ใส่ไปแล้วนะ
จัดไปเลยโอ้โห้
โอ ยบีบมะนาวสิบีบมะนาวช่วยกันบีบมะนาว อุ๊ย อร่อยจนตะเกียบหักอะตัวเองวันไหนเพื่อนๆมากินมาม่ากันที่บ้านหน่อยนะเดี๋ยว
อืม
<laughs> จะพามาออกช่องด้วย
<laughs> เพื่อนเพื่อนมาทั้งทีนี่เลี้ยงมาม่าเลยนะ
ก็ <laughs> แล้วเพื่อนจะมาไหม
<laughs> เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนแล้วก็พี่ดุลอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรพี่ดุล
มาม่าเด็กหอ
<laughs> เมนูโปรดสมัยเรียนมหาลัยเลยนะคะมาม่าเด็กหอแล้วมันจะต้องมีอันนี้ด้วยนี่ รู้จักปะกะหล่ำปีในตำนาน
ทำไมถึงเป็นตำนาน
เพราะว่ากะหล่ำปีในตำนาน <laughs> มันคือกะหล่ำปีที่เหลือจากลูกชิ้นปิ้งอะไรแบบเนี้ยไส้กรอกอีสานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินเราต้องประหยัดไงไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยเอาพวกผักเหลือๆจากที่ต่างๆแล้วก็ใส่รวมเข้าไปค่ะลุยเลยไหม
อ๋อ อืม ลุยเลยรออะไรอ่ะ
โอเค แล้วสมัยก่อนนะเวลาทำมาม่าเด็กหออ่ะ
อ่ะ
คือมันต้องอืดๆด้วยปะ
อ่า
ต้องแบบว่าให้อืดๆนิดนึงแดนใส่เป็นเองใส่ผักก่อนเต็งใส่เส้นไปก็ได้
อ่าใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่ที่หลังนะ
รสอะไรพี่ดุลวันนี้
อ่ารสหมูสับ
ไข่ค่ะไข่
มาม่าเริ่มสุกแล้ว
สองฟองต้องแยกให้ชัดเจนฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเดี๋ยวใส่พริกกับมะนาวก่อนใส่ไปแล้วนะ
จัดไปเลยโอ้โห้
โอ ยบีบมะนาวสิบีบมะนาวช่วยกันบีบมะนาว นี่ ดูค่ะนี่ โอ้ไข่ยาแตกนะ
แต่นี่จำไม่ได้นะว่าอยู่ ฝั่งใครฝั่งมันนะ
ของใคร อุ้ยหอมมากค่ะ
สุกแล้ว
ได้แล้วค่ะเส้น ขอย้อนรำลึกมาม่าเด็กหอ
อืดแล้ว
โอ้โห แซ่บค่ะ ปิดแก๊สเลยแม่ง
อืม แกเลย
แก๊สเลยปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเส้นอืด อู้ ลูกชิ้น
นี่เราต้องนับลูกชิ้นด้วยนะเนี่ยว่าของใครกี่ลูกเนี่ย
ของแอน10 ลูก
เฮ้ยไม่ใช่ละ แบ่งฟังแบ่งฟังก่อน
ปูอัด จัดเลย
มาม่าเด็ก
ฟิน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 
มาม่าเด็กหอเนี่ยนะ ตอนที่อยู่กับเพื่อนอ่ะ เขาก็จะมีแบบว่าถ้าวันไหนพิเศษก็จะมีลูกชิ้นไง แล้วลูกชิ้นเนี่ยก็จะต้อง แบ่งให้เท่าๆกันด้วย แบ่งให้เท่าๆกันแล้วก็จะหวง หวงมากลูกชิ้นอ่ะ จะมีสงคราม
ลูกชิ้นมันคือของอร่อยไง
จะมีสงครามเกิดขึ้นในระหว่างเพื่อน
<laughs> หรือไม่ก็ต้องบอกว่า เอากินลูกชิ้นคนละเท่านี้เท่านี้นะเคลียร์กันก่อน <laughs> นี่ค่ะ
ต่อให้เคลียร์ไงเดี๋ยวมันจะมีศึกชิงลูกชิ้นกัน ก็สมมติแบบว่ากินกันสามคนแบ่งกันคนละสามลูกเงี้ย ถ้าคนที่หนึ่งกินก่อนละ
อุ้ย
คนอ้าว
อุ้ย
ไข่แตก
ยังไว้ก่อนเลย <laughs> อ่ะแล้วคนที่อะไร
ถ้าคนที่หนึ่งกินลูกชิ้นไปแล้วอ่ะ คนที่สองที่สามอะจะกินตาม เพราะว่ากลัวไง
กลัวโดนแย่ง
<laughs> ถ้าหมดก่อนนะเสร็จเลยคราวเนี้ย
ใส่พริกอีกนิดนะ อยากได้ความแซ่บ
จะเป็นเป้าหมายของการโดนแย่ง
ต้องรีบกินของอร่อยไปก่อน
อืม ต้องดูเชิงก่อน ว่าใครกินลูกชิ้นก่อน
<laughs> ร้อนอะ มาม่าต้องกินอย่างนี้เนาะร้อนๆเลย แซ่บ ฟินค่ะฟิน
อืม
อยากร้อนนำลึกให้เพื่อนๆมากินด้วยกันเลย คงสนุกน่าดู <laughs> แล้วสมัยก่อนอ่ะ ก็จะใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละทำมาม่าทำข้าวต้มอะไรกินกัน
อื ม มันจะมีหม้อแบบไฟฟ้าแบบสีแดงๆอ่ะ อันนั้นเป็นที่นิยมนะก็คือแบบ
หม้อข้าวอ่ะ จำได้อะ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ ไปทำข้าวต้มกินกันอ่ะ
อืม
เพื่อนเขาก็ เป็นข้าวต้มที่อร่อยนะคะใส่แค่คนอลงไปอ่ะคนอก้อนอ่ะ
อ๋อเออ
แล้วก็ใส่ข้าวแล้วกินกันอ่ะ กับหม้อข้าวนี่แหละแบบโอ้โห
อืม
ไข่แตกไปยังอ่ะ วู้ นี
สุกแล้ว
่
อ๋อมาตูมไหม
ไข่อ่ะ มาตูม ออนเซนหรือมาตูมไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> อุ๊ย อร่อยจนตะเกียบหักอ่ะตัวเอง
หืม
เต็มว่าตะเกียบในกล้วย <laughs> ตะเกียบหัก
ลูกชิ้นเนื้อโอเด้ง
เอาละครับฝึกแย่งลูกชิ้นแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วครับ
นับเลยนะ
มาไวมากเลยครับ <laughs> เส้น อุ๊ย เส้นหมด <laughs> อุ้ยอุ้ยโลกมือโลกมือ
ไข่ของเราอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอ ไม่แตกว่ะ
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น แล้วเมนูเด็ก ตอนอยู่มหาลัยเต็งชอบกินเมนูอะไรบ้างอ่ะ ตะเกียบมาอยู่นี่
มาม่านี่แหละ คิดอะไรไม่ออกก็มาม่า ไม่งั้นก็ต้องไปกิน ข้าวราดแกงตามร้านอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบนั่งกินกับเพื่อนเนี่ยก็จะแบบ มาม่า
ต้องตักแล้วก็มาอุ๊ย
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตักเอา <laughs> ร้อนใน เต็งเอาถ้วยไหมอ่ะ
ไม่เอาเนี่ย
นี่ค่ะ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ตอนกินกินกับเพื่อนอ่ะมีแต่ผู้ชายอ่ะ กินนี่ไม่ต่ำกว่าห้าห่อ หกห่อ
ผู้ชายกินเยอะ
ก็ตักเส้นทีก็ <laughs> หมดไปห่อหนึ่งแล้ว
สะใจค่ะ อุ้ย
นี่ <coughs> นี่เราแบบว่าเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลังใช่ไหมเนี่ย ระวังนะ จะโดนศึก ชิงลูกชิ้น
จำไว้แล้ว จำไว้แล้วว่ามันกี่ใบ เอ้ยกี่ลูก <laughs> ดูอ่ะค่ะ ฟินอ่ะ มันหิวด้วยไง เวลาเรากินอะไรตอนหิวอ่ะมันอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> หนูจะจัดกินได้ทุกอย่าง
ตอนเรียนอยู่นะกินไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรเนี่ย เส้นหมดแล้วลูกชิ้นเอาไว้ที่หลัง
โดนแย่ง
ตอนแรกๆไม่รู้ไงโอ้ยของอร่อยไว้กินที่หลัง เด็กชอบส่วนมากเด็กก็จะเป็นอย่างนี้นะ พออยู่กลุ่มเพื่อน เท่านั้นแหละ ลูกชิ้นโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่งคราวเนี้ยเป็นละ พอสั่งก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ ทุกคนกินลูกชิ้นก่อนหมดเลย ไม่
กลัวโดนแย่ง
เหลือแต่เส้นทุกคนอ่ะนั่งกันสี่ห้าคนอ่ะ
<laughs>
รู้ทันไงต้องรีบกินลูกชิ้นก่อนเลย หมด
เป็นแอนโกรธนะเขาแย่งลูกชิ้นเนี่ยของอร่อยอ่ะ แต่มันเป็นความสนุกในการ <laughs> กินนะ
มันก็จะแบบว่า
เอ
<coughs> ระวังนะ
อระวังน้องรีบกิน
อืม
ลูกชิ้นค่ะ เฮ้ยทำไมลูกชิ้นเหลือแค่นี้ เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
จำได้อยู่
เนาะ
เพิ่งกินไปสองลูกเอง ไม่ใช่ละ โอ้ยมีการตักลูกชิ้นไปเก็บไว้ก่อนด้วย
มันร้อน ลูกชิ้นค่ะ
อืม
แอนจำไว้แล้ว
มันจะ แล้วของตัวเองมีกฎไหมคือใครกินหมดที่หลังต้องไปล้าง
เหมือนกันแหละ
แล้วเราก็จะแบบ ปุ๊บพอใกล้หมดก็รีบรีบกินปุ๊บแล้วก็ชิ่งก่อนเลย
ส่วนใหญ่จะสลับเวรกันนะไอ้นะผู้หญิงอะสลับเวรกัน
อืม มีตั้งกฎเลย
วันนี้
ก็คือคน
คนนี้ล้างพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้คนต้องล้าง
สุดท้ายจะได้กินเยอะกว่าอีกนิดหนึ่งไง เพราะฉะนั้นต้องไปเป็นคนล้าง
<laughs> คนสุดท้ายหน่วยเกียร์ใช่ไหม
อืมเคลียร์
โอเคค่ะวันนี้นะคะมาม่าเด็กหอนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วค่ะเกลี้ยงหม้อเลยค่ะก็หลายๆคนก็คงผ่านช่วงเวลาการกินมาม่ากับเพื่อนๆร่วมโต๊ะกันนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะวันไหนเพื่อนๆมากินมาม่ากับแอนที่บ้านหน่อยนะเดี๋ยว
อืม
<laughs> จะพามาออกช่องด้วย
<laughs> เพื่อนเพื่อนมาทั้งทีนี่เลี้ยงมาม่าเลยนะ
ก็ <laughs> แล้วเพื่อนจะมาไหม
<laughs> เออ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายค่ะ